วิธีพูดที่จะทำให้คนเข้าใจเรื่องที่ยากยากให้กลายเป็นเรื่องที่ง่ายง่ายทำไง เรามาดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ผม ohmchusin นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องว่าเวลาเล่าเรื่องให้คนฟังเนาะเรื่องที่มันยากมากๆเลยทำยังไงให้มันกลายเป็นเรื่องง่ายครับ ผมมีวิธีหนึ่งครับที่จะทำให้คุณพูดเรื่องยากมากๆเลย กลายเป็นเรื่องง่ายๆ ก็คือวิธีเปรียบเปยหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า analogy ผมขอเริ่มต้นที่ตัวอย่างเลยแล้วกัน คนจะได้เข้าใจง่าย อาหารอะไรที่คุณคิดว่าอร่อยที่สุดในโลก สำหรับผมแล้วเป็นอาหารที่คุณแม่ทำ อาหารที่คุณแม่ทำที่บ้านนะครับ เป็นอาหารที่อร่อยที่สุดในโลกของผม เพราะอะไร หนึ่งครับ คุณแม่รู้ใจผมว่าผมชอบกินรสแบบไหน เช่น รสหวาน ไม่ชอบกินเผ็ด แล้วก็คุณแม่รู้อีกครับ สองก็คือคุณแม่รู้ครับว่าผมไม่กินอะไร เช่น ไม่กินหัวหอมสด ไม่กินพริกสด คุณแม่ก็จะทำอาหารที่ตอบโจทย์ผมแบบสุดๆ แล้วก็ไม่เคย เขาเรียกว่าไม่อร่อยเลย กลับบ้านมาก็กินอาหารแม่เป็นอาหารที่อร่อยที่สุดในโลก เทียบกับมิชลินสตาร์กับคุณแม่เนาะ มิชลินสตาร์อาจจะแฟนซี แต่ว่าที่มันกลมกล่อมอร่อย แล้วก็รู้ใจรู้ว่าเราชอบอะไรอ่ะ มันคืออาหารคุณแม่ครับ การทำ marketing แบบ personalization หรือการทำการตลาดแบบรู้ใจ ก็เปรียบเสมือนการทำอาหารของคุณแม่ เพราะว่าการทำการตลาด ยิ่งถ้าคุณรู้ใจลูกค้าคุณมากเท่าไหร่ครับ คุณก็จะสามารถปิดการขายได้มากขึ้นเท่านั้น เปรียบง่ายๆครับ การทำการตลาดแบบรู้ใจ ก็จะสามารถทำให้ลูกค้าของคุณครับ ซื้อของคุณได้มากขึ้น เพราะว่าคุณรู้ใจเขาอะคุณรู้ว่าเขาเป็นผู้ชายผู้หญิง เขาอยู่อาชีพอะไร เขาชอบเล่นเกมหรือเปล่า เขาชอบดูแลสุขภาพหรือเปล่า ยิ่งคุณรู้ลึกรู้ใจเขามากขึ้นครับ การทำการตลาดของคุณก็จะง่ายมากๆ เพราะว่าคุณสามารถยิงโฆษณาที่เขาเนี่ยสนใจคุณนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับ การที่จะรู้ใจลูกค้าเราเป็นสิ่งสำคัญครับ เหมือนคุณแม่ที่รู้ใจเราว่าเราชอบกินอะไรนั่นเอง นั่นคือเป็นตัวอย่างเนาะสำหรับเขาเรียกว่าการ analogy หรือการเปรียบเปย ผมเปรียบเทียบอะไรบ้างครับ เดี๋ยวขอมาดู structure หรือว่าโครงสร้างที่เมื่อกี้นะครับ ที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ structure แรกเคยคือผมเปิดมาว่า อาหารของที่แม่ทำอร่อยที่สุดเลย ใช่ไหมแล้วก็บอกมาว่าเฮ้ยเพราะอะไรทำไมอาหารของคุณแม่อร่อยที่สุด ทุกคนก็จะพอเปิดมาทุกคนก็จะงงๆนิดนึงใช่ไหมเออแล้วก็สุดท้ายครับโครงสร้างต่อมาที่ผมพูดก็คือการเฉลยเนาะการเฉลยว่าเออการทำอาหารแบบที่ที่คุณแม่ทำอ่ะเหมือนกับการทำการตลาดแบบรู้ใจหรือเขาเรียกว่า personalization marketing ใช่ไหมครับ ทุกคนผู้ฟังก็จะอ๋อโอเคเข้าใจแล้วการทำอาหารแบบที่แม่ทำให้เราอ่ะก็เหมือนการทำการตลาดกับลูกค้าแหละเมื่อเราถ้าเรารู้ใจเขาเยอะลูกค้าก็จะซื้อของเราเยอะขึ้นเราก็จะยิงโฆษณาให้ถูกกลุ่มเป้าหมายของเรานะครับแล้วผมก็จะสรุปว่าเออถ้าการทำการตลาดแบบรู้ใจเนาะก็ถ้าถ้ายิ่งทำได้ดียิ่งขึ้นนะครับได้รู้ใจเขามากขึ้นเขาก็จะคุณก็สามารถขายของเขาได้มากขึ้นเปรียบเหมือนคุณแม่ทำอาหารให้เราเองก็คือการสรุปจบนะเห็นป่ะครับสามโครงสร้างโครงสร้างแรกเนาะเราเราเอา analogy อย่างหนึ่งขึ้นมาก่อนต่อมาเรามาเฉลยฮะว่าเออ analogy เนี้ยเปรียบเหมือนกับที่เราจะเปรียบเหมือนกับอะไรที่เรากำลังจะมาเล่าให้ฟังแล้วก็ตบสุดท้ายสรุปเนาะว่าเออการทำการตลาดแบบรู้ใจมันก็คือการทำอาหารของคุณแม่นั่นเองโอเคไหมครับก็อยากฝากเอาไว้เนาะถ้าใครคิดว่าเฮ้ยพูดเรื่องยากมากเลยแล้วคนไม่เข้าใจสักทีอ่ะนะครับลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้เนาะ analogy หรือการเปรียบเปยโอเคไหมครับถ้าใครคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe สั่นกระดิ่งในคลิปนี้นะครับในช่องนี้นะครับแล้วเพื่อไม่ให้คุณเนี่ยพลาดไม่ให้คุณไม่พลาดคลิปดังๆเด็ดๆทุกอาทิตย์นั่นเองสำหรับวันนี้ผมไปแล้วบ๊ายบายครับ